สวัสดีครับ ผมชื่อมอส ผมเป็นคนหล่อและมีเสน่ห์มากที่สุดในย่านนี้ เพื่อนๆมักชอบล้อผมเรื่องผมอ้วน แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมสนใจในเรื่องพวกนี้หรอกนะ เพราะสิ่งที่ผมมีเขาเรียกสิ่งมีค่า ถึงผมจะอ้วนแต่ผมก็สุขภาพดีไม่มีโรค อ้วนแบบผมนี่แหละเขาเรียกความลิมิเต็ด ชีวิตผมน่ะดีทุกอย่างเลย จนกระทั่งผมได้มาเจอกับไอ้พวกนี้แหละแก๊งปากหมา
อะไรอีก มันไม่กินข้าว มันกินอ้อย จะไปไหนก็ไป ไอ้อ้วนคอเมื่อ เฮ้ย อย่าทำแบบนี้มันเลอะเทอะ
ไม่รู้ว่าน้ำหนักผมมีปัญหากับพวกมันตรงไหน ดูดิคอยแกล้งผมอยู่เรื่อยเลย ทั้งนี่ นี่ แล้วก็นี่ ทั้งสวยแถมยิ้มหวานมีน้ำใจอีกไอ้เหี้ย สเปคเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ตัว
กินยังไง
เอ้ามอสเป็นไรไหม
เจ็บดิ แล้วที่ผ่านมาที่ยิ้มให้นี่คืออะไรวะ จะมานั่งร้องไห้แบบนี้ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ออกกำลังกาย ไปวิ่งดิ เราต้องผอม
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึง นั่นมอสเหรอวะ ทำไมมันเปลี่ยนไปจัง
ใช่ใช่ใช่ มันเปลี่ยนไปมากเลย
เพราะแค่การลดน้ำหนัก ก็แค่เกมที่ต้องเอาชนะด้วยจิตใจ สิ่งดีๆรอเราอยู่ แค่เริ่มชีวิตก็เปลี่ยน